สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลมาเด้อผู้ใดมากินของเผ็ดมาทางนี้ค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเอาแม่ได้ยินนะ โอเค เทคเสียงเทคเสียงแม่คั่วพริกตำน้ำพริกมาเด้อมาเด้อสวัสดีมีความสุขค่ะแม่ ขอบคุณมากๆทักทายกันนิดนึงก่อนนอนนะคะ <laughs> ถือกล้อง ถือกล้องไปทางหนึ่งคั่วไปทางหนึ่งเอ้าไม่ค่อยตรงกันเอาก้นไหมตูดไหมดูที่เนี่ย เอาทนทนดูเอาหน่อยแม่สักครึ่งชั่วโมงเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาตัวนี้มันเป็นยังไงเนี่ย เนี่ย ตัวนี้มันเป็นยังไงเนี่ย เอาเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะภาพนิ่งอ่ะ สวัสดีค่ะนายแพทย์อ่ะคุณอ่า ชาติชายนะคะ คุณแม่ใบย่านะคะ เดี๋ยว หาตำแหน่งก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกันก่อนนอน ผู้ใดเผ็ดมาทางนี้ ผู้ใดมัก ผู้ใดมักเผ็ดกับมาทางนี้นะคะใช่ล่ะบ่เห็นคุณชาติชายมากกับสิบ่เปลี่ยนแปลงดอก แป๊บหนึ่งนะคะ ฝากฝากแม่เด้อ นะคะใส่ระบาดนี่ เขาส่องใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวซะแล้วเรานะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะนายแพทย์นะคะ คุณชาติชายเป็นยังไง สบายดีบ่ ฝนก็ทำท่าจะตกอยู่เหมือนเคยละแม่เอ้ยเมื่อกลางวันก็ตกแยะแยะเยาะเยาะมันตกเหมือนว่าฟ้าจะสั่งน้องน่ะเนาะ ฟ้าร้องช่วงบ่าย เป็นบ้านนอกเขาก็บอก เอ่ ฟ้าสั่งน้องสวัสดีท่านนายแพทย์นะคะคุณศรีกรุงนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะคุณแม่พาลูกๆพาน้องๆมา เที่ยวแวะทักทายกัน เป็นคลิปแล้วมันตาหูตาลายเอาแบบนี้ดีกว่านายแพทย์ อ่ะ นี่ แบบนี้มันตาลายไหมเนี่ย มา วันนี้ยังไม่มีเขาจะตกดีแล้วเหรอแม่เบื่อหน่ายเหมือนกันแหละว่าทำยังไงมันก็ เมื่อช่วงบ่ายนี้ก็ทำท่าจะตกนะทำช่วงบ่าย ช่วง สี่โมงกว่าๆนะออกไปว่าจะไปถ่ายไอ้คลิปตรงอ่าตลาดงัวตรงนั้นแหละมันนึกได้เนาะ นึกได้นายแพทย์เขาเคยบอกไงว่าโอ้ยแม่เออ มาไลฟ์สดตรงตลาดโคเห็นแบบนี้ก็น่าสงสารเออมานึกถึงว่าลูกๆเขา ใจเรามันก็นั่นด้วยไงแม่อันนี้บอกตรงๆนะบอกว่าน้อง หลายคนน่ะน้องทะเลจืดด้วยโอ้ยแม่เนาะน่าสงสารเนาะเห็นมันร้องมันอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยใจ <laughs> รู้สึกก็ถ้าจำไม่ผิดคุณแม่ด้วยใช่ไหมนะที่ว่าทักมาเนาะเพราะว่าเรามันสายบุญอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเห็นอย่างนี้น้ำตาหลงน้ำตาไหลสวัสดีคุณศรีกรุงนะคะขอบคุณมากๆเนาะ แวะมากเป็นกำลังแรงใจนี่แหละเห็นแล้วมันก็เออแม่เอ้ยเอาที่ว่าเราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแบบสบายสบายดีกว่าเอาแบบนั้นมันเหมือนกับว่า เคย เมื่อ หลังจากปีที่โควิดซาซาแรกๆนะนะหลวงพ่อนะเขาเคยเอ่อ เอ่อเคยเปิดรับบริจาคในหมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านใกล้เคียงนั่นแหละมี งัวตัวนั้นน่ะคนที่เจ้าของ เป็นของสายญาติของหลวงพ่อนั่นแหละราคาหมื่นหมื่นกว่าๆนี่แหละ ก็เลยรวบรวมมาก็ได้ อนุโมทนาบุญไปครับกับเขาร้อยสี่สิบบาทนั่นนะจำได้เนาะช่วงหลังโควิดนั่นแหละ แต่พูดไปแล้วมันก็ป่วยนะเขาจำเป็นต้องขายนะเป็นเป็นอ่าควายหลักด้วยนะแม่อันนี้นึกได้เนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ตลาดโคเขาช่วงบ่ายถ้าวันอังคารนี่ตลาดโค อ่าเขาช่วงเช้าสายๆประมาณนี้ก็เลยตัดใจเออไม่ทงไม่ถ่ายมันแล้ว <laughs> ก็เลยขี่รถอ้อมกลับมาเนาะอืมวัวผอมเกินเลี้ยงแบบ นี้ อันนั้นน่ะมันงัวคอกเขาค่ะแม่แต่งัวที่เขาเอามาขายตรงนี้น่ะมันก็งัวดีๆนั่นแหละงัวแบบว่าโอ้ยมาทุกที่สาร อ่าทั่วภาคอีสานนั่นแหละมาอุดรขอนแก่นมาหมดนั่นแหละใส่รถสิบล้อใส่รถอะไรต่ออะไรมานะแม่มาดูแล้วเห็น ลูกๆเห็นแม่ๆบอกว่าอืมเนาะเรา แต่ก็ยังมีนะมีคนเลิงนกทาเข้ามาถ่ายทอดสดประจำอยู่ ช่องเขาช่องภาษาอังกฤษนั่นแหละที่เดียวกันนั่นแหละนั่นแหละก็เลยอ่ะ เราก็ไปตามภาษีภาษาอย่างนี้ของเรามันมันเหมือนกับว่ากักขังแม่เคยจำได้ไหมช่วงนั้นน่ะ อืมที่ว่า เก็บชั่วโมงช่องดุษณีสปาชาแนลนะนะช่วง ใกล้ๆแล้วล่ะ มาถ่ายไก่ที่ว่าขังสุ่มไก่ชนอะไรพวกนี้รู้สึกว่ามันมันมันแปลกๆไงที่มันมันออกสีไม่พึงประสงค์ไงก็เลย ก็เลยจำเอาตั้งแต่บัดนั้นไงไอ้ที่ว่า ขังขังขึงขึงอะไรพวกนี้เราเราจะไม่นั่นไง ใช่ไหมฉันก็เคยเลี้ยงวัวตอนที่โรงเรียน อ่าปิดเทอมนะคะ ใช่ค่ะแม่ ตอนเป็นเด็กไม่ใช่เด็กสิอยู่โรงเรียนป สี่ ออกโรงเรียนป สี่ ใหม่ๆนะนะอันนี้เราก็เล่าสู่กันฟังในอดีตของเราเนาะ จะว่าเป็นสาวก็ใช่หรอกแต่สมัยนั้นน่ะอายุเราออกโรงเรียนป สี่ ทุกวันนี้เขาเขาเป็นสาวแล้วแหละแต่พวกเรามันยังเป็นเด็กเลี้ยงควายอยู่เนาะ มีควายอยู่สองสองตัวแล้วก็มีม้าด้วยนะ มีชื่อยายนีอ่ะพี่นีอีกคนนึงน่ะเดี๋ยวนี้แกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะพี่นีเนี่ย แกเป็นอ่านั่นน่ะจะมีอยู่สองนีไงถ้าเขาบอกว่านีเลี้ยงม้าน่ะก็ก็คือตัวฉันเองนั่นแหละเพราะว่าคุณตาเขาจะเลี้ยงม้าไงเวลาไปสู่ขวัญบายสีหรือว่าอะไรต่ออะไรอย่างนี้แกจะขี่ม้าแต่คนที่มาเชิญแกน่ะมา ต้องมาแต่เช้ามืดเลยนะห่อข้าวมากินนะกว่าจะเดินมาถึงสมัยนั้นมันไม่มีรถมีลาเนาะเป็นถนนหนทางเกวียนน่ะแกก็ขี่ม้าไป นั่นแหละขี่ม้าไปเอ่อ สู่ขวัญหรือว่าสู่ขวัญบายสีหรือว่าขึ้นคนขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้นั่นแหละ เลี้ยงคอกวัวต้องสะอาดงัวถึงจะสวย อ่า เช้าไล่งัวออกคอกต้อง เก็บ ขี้งัวให้สะอาดไม่ใช่อย่างนั้นสิแม่ ที่นี่น่ะเขาจะเอาแกบมาวางไง เขามันก็จะ ขี้จะเยี่ยวแต่ตรงนั้นมันก็จะเป็นปุ๋ยไปด้วยไง แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคอกมันแห้งหน้านี้ยังไงมันก็ไม่สะอาดหรอกไม่เหมือน buffalo ไม่เหมือน buffalo คือควายควายน่ะนะเขาจะลงอาบน้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่มันเขาบอก ชอบ ไล่ควายลงขี้ตมไง ยุงมันจะได้ไม่กัดนั่นแหละภาษาชีวิตบ้านๆเขาจะประมาณนั้นแหละเขาไม่เอาความสวยงามหรอกเออนั่นแหละ แต่เลี้ยงควายน่ะเลี้ยงเลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงงัวนะพูดถึงว่านะ อ่า ควายเขา ไม่ทนแดดแต่เขาทนฝนงัวนี่เขาทนแดดเขาไม่ทนฝนประมาณนั้นน่ะคุยกันไปก่อนนะครับแม่ผมอ่า สับไก่ทอด คลุกข้าวเอาไว้ให้หมาจรจัดพรุ่งนี้ เช้าก่อนนะคะเออก็ถ่ายคลิปส่งมาบ้างเลยถ่ายคลิป อ่าลายตั้งเด้อ ถ่ายมาสักหนึ่งนาที มาลองดูมาให้แม่ใบย่าดูว่าที่เอ่อ นายแพทย์สังเวียนจะถ่ายรูปถ่ายคลิป ถ่ายเป็นคลิปลายตั้งนะมา เอาลองเอามาลงให้เพื่อนๆเราดูเนาะที่หมาจรจัด อืม เพราะว่า <coughs> นั่นแหละ ถึงได้บอกตอนแรกแม่ก็ว่าจะ ไปถ่ายคลิปนั่นแหละ ทีนี้ไม่เอานั่นแหละ เราก็ไปเอาตามท้องไร่ท้องนาดีกว่าเนาะมันเอามาแลกเปลี่ยนกับสายหูสายตาเพื่อนๆเราเนาะแล้วก็มานั่งโชว์หน้าโชว์ตาอยู่แบบนี้มาหลายปีแล้วมันก็ยังแก่ๆงำๆอยู่อย่างนั้นแหละมาคุยกันจ้าจ้า นะคะ ไม่เป็นไรค่ะนายแพทย์แม่ก็ขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเรา แป๊บๆหนึ่งไม่เอาเต็มชั่วโมงหรอกคลิปนี้เพราะว่าช่องนี้อย่าไปซีเรียสกับมันเพราะยังไงมันก็ผ่าน การ ไอ้นี่มาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้เราร่ำรวยนะคะเพียงแต่ว่าเรารักษาเวลารักษาช่องของเราไว้ ให้ดีที่สุดสมกับเพื่อนๆพี่ๆเราผลักดันกันมาเนาะ เห็นแล้วสกปรกหลานเลี้ยงทุกวันนี้ ข้างบ้านงัวเป็นสิบลองมาดูคอกงัวสิ สะอาดมากก็ เป็นแบบนี้ทุกบ้าน คอก ต้องสะอาดนี่แหละคอกสะอาดนั่นแหละดีแต่ส่วนมากมันจะไม่สะอาดหรอกเพราะว่า ยิ่งหน้าฝนบ้านนอกน่ะ บาง บางคอกเนี่ยขี้เลนน่ะครึ่งขาควายเลยนะมันก็นอนสวัสดีจ้าน้องงามจนหลอนนะคะถ้าเล่จืดนะคะขอบคุณมากๆเนาะคลิปนี้แม่ดุดก็ไม่ขึ้นนานหรอกเนี่ยลมมันเหมือนแต่ว่าอากาศหนาวๆด้วยนะเนี่ย เนี่ยลม เหมือนกับฝนมันจะไม่หยุดแต่ว่าเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยฟ้ามันร้องดังมากไงนึกว่าเออฟ้าสั่งน้องแล้วยังคุยกับป้าอยู่สงสัยจะหยุดแล้วล่ะ มันก็ยังมีอาการ แย่ๆแฉะๆอยู่ตรงนี้น่ะ ปีนี้อากาศยังไงก็ไม่รู้ ฝนตกไม่หยุดแต่ข้าวไม่งามนะคะน้องพี่เสมอสวัสดีมีความสุขเด้อค่ะเด้อ ได้เวลาน้องก็ไปขึ้นเลยเด้อเดี๋ยวพี่ตามไปเนาะ พี่ก็ขึ้นมาทักทายเพื่อนๆ เขาพอเป็นพิธีรีตอง คุยสัพเพเหระนะคะเมื่อกี้จริงๆแล้วนะไปไป อ่า ไปฟังข่าว ฟังข่าวช่อง ที่ว่าเขาเอาหนังเอาวิดีโอ วี ดี อาร์ มาลงตรงนั้นน่ะโอ้ฟังแล้วก็ เนาะ มาปลุกใจเร้าใจของเราไม่ไม่ปลุกใจยากหรอกสำหรับคนไทยพวกเราเนี่ยยังไงแล้วก็ รักชาติรักแผ่นดินยิ่งวันนี้ด้วยเนาะเป็นวันที่รำลึกถึงพ่ออยู่หัวของเรา เสด็จพ่อรอเก้าเนาะจ้านะคะ ไปได้เลยค่ะน้องจ๋านะคะทักทายเพื่อนๆเราทักสี่ซ่าห้าท่านแล้วก็ไปได้ค่ะอยู่กับพี่สองสามนาทีค่ะไม่ต้องมากมายอะไรสำหรับพี่เนาะบ่เป็นปัญหาเนาะพี่ก็จะใช้เวลาตรงนี้เหมือนกัน ใส่เวลาจะต้องไปหาเพื่อนๆเพราะว่าสองวันมาแล้วพี่ดุดบ่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆเพราะว่านั่นแหละ ช่วงนี้ก็เริ่มจะลงตัวแล้วล่ะ จะเริ่มไปแว่นๆให้กำลังใจเพื่อนๆนะกำลังขอขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะน้องหมอนมินนะคะทักทายนะคะเอาไหน น้องหมอนมินมาบ่ ทักทายกันไปค่ะ ขอบคุณน้อง งามจนหลอนด้วยนะคะ ลายนี้น่ะไม่ไปดึงขามันก็ไม่มาให้หรอกต้องคอยให้ดึงขาอยู่เรื่อยเลย อ๋อนี่ไงน้องหมอนมินนะคะทักทายนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะคุณหมอนมินของเราเนาะที่ยังมีเวลา มาแวะเวียนกันนับว่าโชคดีแต่ละครั้งเนาะขึ้นไลฟ์แต่ละครั้งนี่เพื่อนๆแวะมาหานี่ถือว่าเป็นความโชคดีนะเพราะว่าเราขึ้นชนกันเยอะกับเพื่อนๆน้องๆเราเนาะก็ไม่เป็นไร เลื่อน ผ่านเจอก็แวะนะคะ ไม่มีอะไรมาก แอด ไลน์มานะพี่แอดไหนล่ะพี่จะเอาไลน์ไหนล่ะแอด ลองพิมพ์เป็นตัวหนังสือเอาลองพิมพ์เป็นไอ้นี่มา แล้วพี่จะแคปไว้แล้วก็ พิมพ์มาเลย พิมพ์มาพิมพ์มา ใกล้จะสิ้นปีแล้ว นู่นแหละ น่าจะเป็นไอ้นี่นะคุณหม่อนมินฝนตกทั้งวันนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะหม่อนมินนะคะ ไงยังไงแล้วก็ห่วงใยกันรู้จักกันมานานเหมือนอยู่บ้านหลังเดียวกันบ้านหลังใหญ่ๆที่ไปที่มากันเนาะ พิมพ์มาเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะน้องเดี๋ยวพี่แคปแล้วน้องก็ ลบออกก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รู้สึกว่าถามพี่จงดูแล้วว่าเป็นเพื่อนกับพี่เสมอไหมสันบากะ ก็คงจะโบนั่นดอกมือนั้นนะพี่ดุดจดไปจังซี่ละบานก็จดไปแล้วก็เอาอันแก้วกาแฟทับไว้นะเมื่อเช้าฝนสาดเปื่อยเอา น้องเก่งค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวจ๋านะคะเด็กๆเป็นยังไงบ้าง กินข้าวแรงก็คงจะพักผ่อนกันนะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณน้องเก่งทาสแมวไม่ใช่ทาสเมืองนะคะเป็นกำลังแรงใจสองวันแอดประดิษฐ์ค่ะสวัสดีมีความสุขค่ะลูกพี่ ค่ะสวัสดีมีความสุขนะคะ หลายวันแล้วเป็นยังไงบ้าง หายดีแล้วเนาะ น้องเก่งดีจ้านะคะจากคุณแม่ใบย่าเนาะ เมื่อวานเลี้ยงลูกแมววันนี้เลี้ยงอ่าหมาจรใจบุญแท้ในแพทย์เออนั่นแหละ เลี้ยงหมาจรจัดแมวจรจัดนั่นแหละ แต่แม่ดุดว่าเลี้ยงหมาดีกว่าเลี้ยงแมวเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณแอดประดิษฐ์นะคะมาวางไส้อั่วขายกันนะคะขอบคุณไส้อั่วนะคะที่อร่อยอร่อยนะที่ได้เคยกินบ่อยๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาทุกเสียงทุกสายหลายท่านหลายสายที่ให้ได้กินได้ชิมเนาะก็ แม่ดุดว่า อ่าถ้าถ้าเลี้ยงแมวอย่างน้องเก่งนี่น่ะ ก็โอเคอยู่เพราะว่าเขารู้เขามีวิธีเลี้ยงเขาอันนี้เขาเลี้ยงเอาจริงเอาจังอะนะแต่ถ้าเลี้ยงแบบไม่ดุดอย่างนี้เลี้ยงแบบ อ่าแมวจรอย่างนี้มาติดแล้วมันมันมาติดเรายังไม่นานอย่างนี้มันไม่น่าเลี้ยงหรอกเพราะว่ามันมันขี้เหม็นไงตรงที่เราจัดให้มันมันไม่ไปขี้ไงไม่เหมือนน้องควงทองนะน้องควงทองที่หายไปนั่นน่ะโอ้ยเขาทำหมันเขาสวยแล้วเรียบร้อยเลยนะ จะเอาเอาทรายน่ะ เอากระถางทรายนะมาเปลี่ยนให้เขา นะเขาจะเขาจะขี้ใส่ ถังทรายแบบนั้นน่ะแม้แต่ควงเงินนี่นะน้องหมาอยู่ในนี้เขาไม่ขี้เรี่ยราดนะ เช้ามานี่ต้องคอยเปิดประตูนี่แหละแม่แม่ว่าเนาะ ถ้าเลี้ยงแมวไม่เข้าใจเลี้ยงนะอยู่ไม่ได้หรอกขี้แมวมันเหม็น นี่ก็นับว่า เขาเลี้ยง เป็น นิสัยแล้วก็ว่าได้นะเนาะเลี้ยงจนผูกพันแล้วล่ะขนาดแม่เลี้ยงตัวเดียวหายไปยังไอ้นี่เลย พูดถึงว่า ไปดูทีนึงมันก็นั่นนะแมวสามสีเนี่ยพยายามอย่าเอามาเวลาแม่เข้าไปนะอีกจริงๆนะ แม่จุกบอกตรงน้องเก่งเห็นแมวสามสีนั่นน่ะไม่รู้ เป็นอ่าไข่ตุ๋นหรือไข่ต้มหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ นั่นแหละแม่จุกนะมันมันน้ำสามสีเหมือนกับควงทองอ่ะ นั่นแหละ เห็นแล้วเห็นทีไรแล้วจุกนะแม่ เอาทรายแมวเอากันแมวกดเขาแล้วเขาจะถ่ายในกำมังทรายนั่นไงนะคะ อ่าแม่จากทะเลจืด ไงกลายเป็นงามจนหลอนนะคะโอ้ยเขาเขามีหลายบ้านไงเขามีไอ้นี่ไงน้องเก่ง งามจนหลอนไง เออเออ เล่นกันอะไรกันเสียง ตีกันชกกันอยู่ในห้องนั่นแหละไม่ให้มาใกล้มันเสียงดัง เดี๋ยวเพื่อนๆเราก็ เอาตรงนี้ดีกว่า คั่วพริก จริงๆแล้วพริก พริกไอ้พวกนี้มันไม่น่าเผ็ดนะแต่เผ็ดตับแลบเลยล่ะ เราไม่กินเผ็ดหรอกแต่ชอบตำเห็นใครใครเขาว่าอร่อยก็ชอบตำพอหมดแล้วก็ตำหมดแล้วก็ตำ เสียงร้อง ไอ้ลิงสองตัวเนี่ย ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะแอด มินประดิษฐ์ของเรานะคะท่านใดที่สนใจ ไส้อั่วมีสองรสเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะแหนมซี่โครงหมู อ่อนราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งกิโลนะคะแหนมหมูแหนมเนื้อแพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบบาทน้ำปูกระปุกละสามสิบห้าบาท สามกระปุกร้อยนะคะสนใจก็แอดดีไลน์ไปได้เลยหรือว่าสายตรงต่อตรงไปได้เลยนะคะเป็น ไส้อั่วโรงงานครอบครัว นะคะคิดว่าหลายคนหลายท่านก็คงจะได้เคยได้ชิมได้กินแล้วล่ะเนาะ พี่งามจนหลอนถ้า ไม่ วงเล็บมาว่าทะเลจืดก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นพี่ทะเลจืดนั่นไง อิมาลีผีโพงน่ะใครๆเขาก็ว่าไงเขาว่าอิมาลีผีโพง ก็เลยเอาอิมาลีผีโพงไปเก็บไว้ในถ้ำไง <laughs> เอามีงามจนหลอนด้วยผมทำงานก่อนนะครับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะแอดประดิษฐ์ฉันก็ไม่ขึ้นนานหรอกขึ้นมาทักทายเพื่อนๆน้องๆเราให้ เอ่อหายคิดถึงกันสักหน่อยนึงก็จะลงแล้วล่ะเนาะ เอาไว้ขึ้นตอนเช้ามืดค่ะ เอาไว้ขึ้นตอนเช้ามืดเก็บชั่วโมงคนเมืองยศนะคะถ้าหากว่าใคร ตื่นทันก็แวะมาจอดเป็นกำลังใจให้นะคะก็สนุกสนุกไปว่าคนเมืองยศ สนุก ช่องนี้ก็เหมือนกันช่วงเราเก็บชั่วโมงน่ะสนุกสนุกบอกตรงๆเลย สนุกมากเลย เนาะ คุณดีดสู้ๆจ้านะคะจากงามจนหลอนนะคะก็ห่วงใยกันเนาะ ก็ที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายนะคะค้าขายหงายมือนะคะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็ อีกหน่อยก็จะเข้าปีใหม่อีกแล้วรู้สึกว่ามันจะแวบๆนะปีหนึ่ง วันเดือนสิบสองเดือนต่อหนึ่งปีเนี่ยรู้สึกว่ามันไวจังคั่วพริกเอ่อ ขัด กระทะนานมาก ต้องใช้กระทะเก่าๆก็กระทะใบนั้นน่ะทอดไข่อร่อยด้วยหนูนาเขา อ่า เอาไปด้วยไงขอบคุณคุณสีกุ้งด้วยนะคะ เอ จี เจ็ด นะคะขอบคุณน้องพี่เสมอนะคะว่าอยู่เสียดายอันกระทะอืมเนี่ยเสียดายกระทะนี่มันบางไง ก็ ทอดอีหยังมันก็จะเป็นแบบนี้นะน้องพี่เสมอมันเป็นกระทะอ่า เล็ก ออกเหลืองๆนั่นแหมออกกระทะทองเหลืองนั่นแหม แต่มันเป็นของสมัยใหม่สู้กระสู้กระถางเขาบ่ได้น้องพี่เสมอ กระทะเก่ารุ่นรุ่นหนาๆนั่นแหม นั่นแหละทอดไข่อร่อยด้วย ทอดข้าวจีกับแซ่บคุณสีกุ้งนะคะทักทายจะเอา แล้วไอแอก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 ออกมา อืม ไม่กล้า ไม่กล้าตีกัน ยัดหนวกหูเสียงย่าเด้อ ไงแล้ว ขวดไง จะเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะค่ะจะเล่าให้ฟังขวด ขวดน้ำดื่มไงบ้านนี้กินน้ำขวดไงเห็นไหม เอ่อถุงดำๆส่วนมาก จะให้คนแก่เขาที่เขามาเก็บของเก่าแล้วเนาะแล้วก็เก็บให้เทศบาล ที่เขามาเก็บขยะนั่นน่ะ วันนี้มันนึกยังไงให้เด็กๆมันเหยียบอยู่ว่างๆ ให้มันเหยียบแบนๆไงแม่ได้สองถุง สองถุงดำใหญ่ๆเลยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า ใครก็จะมาซื้อหรือเปล่าไม่รู้นะความที่ว่า เด็ก ให้เด็กมันไม่อยู่ว่างไง พอดีย่าเขาให้ตังค์เขาซื้อขนมคนละยี่สิบบาทไงก็เลยก็เลยบอกว่าซื้อ บอกหางานให้ทำไงบอกย่าจ้างให้เหยียบ อืม นั่นแหละแต่จริงๆเขาก็ให้นั่นแหละ เขาให้ทีก็ให้คนละร้อยนั่นแหละทีนี้ว่าห้ามเองไม่ให้ให้ไงเคยตัวไง เคยตัวเพราะยังไงก็ก็ให้อยู่แล้วน่ะ ก็เลยเคยตัวบอก ให้เหยียบ ได้สองถุงดำใหญ่ๆเลยเมื่อเช้านี้ถ้าขายอยู่บ้านเราก็ได้ประมาณสิบบาทยี่สิบบาท <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆเนาะให้เขาทำนั่น ซันไลน้ำส้มสายชูแช่ ให้นานๆ แล้วจะขัดง่าย ด็อกเตอร์เขา เอากระดาษทรายนะแม่ขัดเขานั่งขัดเอ้ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เล่นกันเสียงดังเนี่ยเล่นอาบน้ำฝักบัวไงแม่คุณอ้อมชอยบ้านนานะคะสวัสดีทักทายนะคะขอบคุณนะคะที่แวะว่าเป็นกำลังแรงใจขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวไม่ดูใส่ประแจให้ก็จะลงแล้วล่ะ ก็จะเริ่มเบื่อหน่ายเด็กๆซะแล้วล่ะไม่มีอะไรหรอกเล่นกัน กลัวจะลื่นห้องน้ำ อยู่ที่บ้านไม่มีฝักบัวไงน้องแหม่ม แล้วมาเจอตรงนี้ไงแล้ว อ่า ป้าแกเปิดน้ำอุ่นๆให้ไงอากาศมันเย็นไงก็เลยเล่นกันใหญ่ไง เล่นกันเปียกแฉะไปหมดแล้วมังท่าทางนะคุณ อ้อมช้อยบ้านนานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ใบย่านะคะ ที่พาน้องๆ โบกไม้โบกมืออีกหนึ่งนาทีโบกมือไปได้เลยค่ะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องพี่เสมอนะคะ ขอบคุณน้องทะเลจืดในแพทย์สังเวียนนะคะคุณอ้อมช้อยบ้านนานะคะแล้วก็แอดมินประดิษฐ์ด้วยนะคะคุณมอนมินนะคะทุกทุกท่านน้องเก่งด้วยนะคะขอให้ เด็กๆให้หายวันหายคืนนะลูกนะคะแม่ก็ เห็นแล้วแม่ก็คิดถึงจุก เหมือนกันก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยจากใจนะคะคุณหมอนมินด้วยนะคะ วันนี้แอดบรรจกรยังไม่มาสงสัยทำหน้าที่อยู่ช่องใหญ่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณในแพทย์สังเวียนน้องพี่เสมอด้วยนะคะอ่านเนอ่านเนใส่ละอ่านเน ลากลงมาใหม่หัวอีละเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง อ่านอยู่ อัน แป๊บหนึ่งเออ เดี๋ยวลากลงมาเดี๋ยวที่พิจารณาเอา อยู่ไสละอีกจุ่มหนึ่งน่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลากของพี่เสมอแล้ว คือเห็นสี่โตหนึ่งน้องสาว เออเออเออ อยู่ไสละสี่โต ก็เห็นน้องพี่เสมอเห็นอยู่ เห็นอยู่สี่โตหนึ่ง ไอ ดี ไลน์อ๋อ จ้าจ้าจ้า จ้าพี่แคปไปแล้วล่ะค่ะอ๋อ ไอ ดี ไลน์จ้าจ้าจ้าพี่ก็แหงปึกอยู่เดี๋ยวให้หลานมานี่ไงเขาไปเที่ยวอยู่พุ่นละเขากลับมาเป็นหลังเที่ยงคืนพุ่นละขอบคุณหลายๆค่ะน้องพี่เสมอนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านกินข้าวแรงแซ่บๆนอนหลับ ฝันดีทุกท่านนะคะมื้ออื่นเจอกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ช่องน้องๆเฮานะคะคิดว่าเขาบอก <laughs> ไอ้นี่ก็มารู้ใจ คนที่รู้ใจถูกหนังสติ๊กไม่ดูดนานไปแล้วนะเอาบ๊ายบายกันแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะเนาะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วเจอกันใหม่